สวัสดีค่ะ มาค่ะวันนี้ครัวใบเฟิร์น วันนี้เราจะมาทำแกงพริกหมูค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบกันเลย นี่ค่ะเครื่องปรุงเรา มีแค่นี้เองอ่าแกงพริกหมูนะวัตถุดิบหลักๆก็คือมีหมูนะ มีหัวมันที่เราจะใส่มีใบมะกรูด อ่าเครื่องแกงค่ะเครื่องแกงพริกแล้วก็เคย เดี๋ยวเราไปปรุงกันเลยค่ะ มาค่ะทีนี้มาปรุงกันเลย อันแรกก็เปิดแก๊สนะ ใส่น้ำค่ะ ใส่เครื่องแกงค่ะ ใส่เคยนะคะ เคยอย่าใส่มากนะเดี๋ยวมันมิ้น เดี๋ยวรอมันเดือดสักแป๊บ พอน้ำแกงเดือดก็หมูใส่เลยค่ะ เอาหมูใส่ไม่นานก็ใส่หัวมันได้เลย ปรุงรสก็เหมือนเดิมค่ะ เอาตามที่เราชอบ ใครกินรสชาติไหนก็ปรุงรสชาตินั้น ปรุงและชิมแล่ค่ะ รอแล่หัววัวมันสุก เอาวะกดกดเล่นะแล้วพอว่ามันมันลิ้นแล้วถือว่ามันสุกแล้ว พอมันสุก ก็ใส่ใบกรูดเลย ใส่ใบกรูดเสร็จปิดไฟไปชิมกันเลย มาเลยหน้าตาแกงพริกหมูสักนิดก่อน เดี๋ยวเราไปใส่ถ้วยชิมกันเลยค่ะ อ่ามาค่ะเสร็จแล้วค่ะแกงพริกหมูเราหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ มาร้อนๆหอมเลยค่ะมาชิมกันเลย เป่าก่อนนะคะร้อนปากพร้อมแน่นอนค่ะ บอกแล้วค่ะทำเองกินเองยังไงก็อร่อย ฝากติดตามช่องครัวใบเฟิร์นกันนะเพื่อจะให้ใบเฟิร์นได้หนึ่งพัน subscribe เร็วๆเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปหน้าใบเฟิร์นจะทำ อะไรให้เล่ค่ะทำเองกินเองยังไงก็อร่อย